สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็มาถึงวัดม่วงแล้วครับ วัดนี้คือวัดที่มีพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ ใหญ่ไหมครับ ลองดูนะครับ ลองดูให้ดีคนเหลือตัวนิดเดียวเองนะครับ ที่นี่มีรูปปั้นแบบเยอะแยะเลยนะครับ มีรูปปั้นเปรต หรือเป็นพวก เทวดาอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครว่างๆ อยากลองมาเที่ยวก็มาได้ครับ อยู่จังหวัดอ่างทองนะครับ เสิร์ชหาคำว่า วัดม่วงพระใหญ่ เดี๋ยวจะเจอนะครับ นู่น เห็นไกลๆคือหลังเปรตนะครับ โอ้ my god